สวัสดีครับพี่น้องครับ กาเบี้ยบักพริกไว้ครับเพาะไว้ได้ สิบหก สิบเจ็ดมื้อเลยครับพี่น้อง บ่ได้เพาะในถาดนะครับเด้อ ว่าจะเอาไปลงแปลงปลูกนะครับ ให้อายุมันได้หนึ่งเดือนซะก่อนนะครับ บัดนี้ปลูกนาแล้งนะครับนาฮ้อนนี่ก็ ถ้าบ่ได้เพาะถาดนะครับบ่ได้เพาะในกระบะนี่ โอกาสรอดก็ยากครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ ผมมีวิธีครับ สิมาถอนนะครับไปปักชำ ในถุงนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผม อาสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ จะไปเพาะ ชำในถุงจากสองต้นครับพี่น้อง ซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้วครับนี่คือถุงนะครับเด้อ ถุงพลาสติกเข้ากับมาเจาะหูครับ เจาะหูรอบๆครับพี่น้องนะครับ ข้างละสี่รูนะครับเด้อ หรือบอกกับ แก้วพลาสติกครับพี่น้อง แก้วพลาสติก นะครับเด้อ มาเจาะหูคือกันนะครับ มาเจาะหูนะครับพี่น้อง บ่ให้ น้ำมันอมน้ำมาน้ำมันขังนะครับ เป็นการระบายน้ำครับพี่น้อง อันดินที่ผมใส่นี่ก็ผสมเองนะครับพี่น้อง เป็นดินแกบดำแกบเผาแล้วก็ ขี้เถ้าถ่านนะครับพี่น้อง บวกกับ อันปุ๋ยคอกนะครับเด้อ แล้วก็นำเบี้ยมา ชำนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับ เพาะชำแบบนี้นะครับเด้อ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับอยู่ เอ่อเก็บไว้ประมาณ อีกสิบกว่ามื้อสิบห้ามื้อหรือว่ายี่สิบมื้อนะครับ ให้รากมันแตกนะครับเด้อให้หากมันแท่งให้เต็มถุงนะครับ หากมันออกหลายๆนี่รากมันออกเยอะๆนะครับ เวลาเรานำไปปลูกนะครับ โอกาสรอด สูงครับพี่น้องนะครับเด้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับโอกาสรอด ปลูกกลางแดดปลูกกลางแจ้งนะครับบ่มีการตายครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราถอน ถอนไปปลูกเลยนะครับ โอกาสรอด ต่ำนะครับพี่น้องโอกาสตายสูงนะครับเด้อ นะครับ นี่คือแปลงปลูกนะครับที่ผมเตรียมสิปลูกครับพี่น้อง ปลูกยามใดสมาทายพี่น้องในเบิ่งอีกเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ